เป็นคนแรก ต่อมาก็ตามระเบียบ สื่อนั้นสื่อนี้เอาไปลงข่าว แต่งเติมเสริมเข้าไปอีก จากประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ เปิดเผยชื่อนักการเมืองไทย 7 คน ที่เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไปเป็นรายชื่อ 7 คนอยู่ในมือนักข่าวแล้ว ก็เพื่อหลอกคนดูให้เข้าไปดู มันเริ่มแพร่กระจายออกไปเยอะ จนสถานทูตของเกาหลีใต้ต้องออกมาชี้แจงอีกครั้งว่า ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ออกมาเปิดเผยนักการเมืองไทย 7 คนไม่เป็นความจริง มีคนถามว่าเกาหลีใต้จะมองไทยอย่างไร เพราะต้องออกมาชี้แจงสองครั้งแล้ว จากสื่อไทยที่ปั่นข่าวกันไปเอง แอดมินมองว่าเกาหลีใต้ก็คงเอือมระอา มองไทยไม่ต่างจากเขมร หลอกลวง หาความจริงยากประมาณนั้น แต่ว่ามารยาททางการทูต มารยาทระหว่างประเทศก็คงออกมาวิจารณ์ไม่ได้ ก็ได้แค่ตามชี้แจงเรื่องที่มันไม่จริง ก็คงไม่ใช่การชี้แจงเป็นครั้งสุดท้าย มีอีกแน่ๆ ตราบใดที่สื่อไทยเอาความน่าสนใจอย่างเดียว